Alhamdulillah, Alhamdulillah, all praises to Allah, all praises to Allah.
วันนี้จะมีคนรับอิสลามนะครับ เเรื่องรับอิสลามเนี่ยต้องต้องเข้าใจนิดนึงว่า ต้องรู้จักอัลลอฮ์นะ
ครับ
การรู้จักอัลลอฮ์ต้องมีอยู่สามสามเรื่อง หนึ่งต้องยอมรับว่าอัลลอฮ์เป็นผู้สร้าง
ครับ
อัลลอฮ์ is creator อัลลอฮ์เป็นผู้สร้างสร้างสรรพสิ่งทั้งหมดสร้างนี้สร้างชั้นฟ้าแผ่นดิน ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์กลางวันกลางคืนคนและสัตว์ แปดรายการ
ครับ
ต้องยอมรับตรงนี้ก่อนว่าอัลลอฮ์เป็นเป็นผู้สร้างข้อที่สองอัลลอฮ์เป็นพระเจ้า
ครับ
คำว่าพระเจ้าเนี่ยคนที่รับอิสลามจะต้องไม่ก้มลงกราบสิ่งอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ นะครับต้องกราบอัลลอฮ์องเดียวนะ
ครับ ครับ
ข้อที่สามต้องเรียนเรื่องคุณลักษณะของอัลลอฮ์มีทั้งหมดเก้าสิบเก้าพระนาม เก้าสิบเก้าพระนามนะ
ครับ
เรื่องของอัลลอฮ์นะนะ
ครับ
หนึ่งอัลลอฮ์ในฐานะเป็นผู้สร้างสองอัลลอฮ์ฐานะเป็นอิละห์เป็นพระเจ้า และอัลลอฮ์เป็นมีลักษณะพิเศษอีกเก้าสิบเก้าพระนามด้วยกันเช่นอัลลอฮ์ทรงเห็นทรงรู้ทรงได้ยิน เรื่องที่สองก็คือเรื่องมุฮัมมัด มุฮัมมัดนี่เป็นศาสนาทูตของอัลลอฮ์เราไม่ได้กราบนบีมุฮัมมัดแต่เราเชื่อตามที่ท่านนบีมุฮัมมัดสอนคือมุฮัมมัดมาอธิบายมาสาธิตการเข้าเฝ้าอัลลอฮ์ทำยังไงเป็นคนดีทำยังไงมีเงินบริจาคยังไงดูแลลูกยังไงดูแลภรรยาดูแลสามีดูแลพ่อแม่นบีมุฮัมมัดจะสอนหมดเลยละเอียดยิบเลยเรื่องเหล่านี้
ครับ
ครับ นี่ชื่อมุสลิมมียัง
มีแล้วครับ
ชื่ออะไรครับ
อับดุลละ
อับดุลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์อับดุลลอฮ์แปลว่า บ่าวของอัลลอฮ์ บ่าวของอัลลอฮ์นะอับดุลลอฮ์นะ มาชาอัลลอฮ์
ครับ
เอ่อเข้าใจเรื่องอัลลอฮ์แล้วนะ
ครับ
ครับครับงั้นเอาว่าว่าตามผม ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า
ขอปฏิญาณว่า
ขอปฏิญาณว่า
ไม่มีพระเจ้าอื่นใด
ไม่มีพระเจ้าอื่นใด
ที่ควรแก่การเคารพภักดี
ที่ควรแก่การเคารพภักดี
นอกจากอัลลอฮ์
นอกจากอัลเลาะห์
และข้าพเจ้า
และข้าพเจ้า
ขอปฏิญาณว่า
ขอปฏิญาณว่า
นบีมุฮัมมัด
นบีมุฮัมมัด
เป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์ เป็นศาสนทูต
เป็น ศาสนทูตของอัลเลาะห์
ของอัลลอฮ์เอาว่าเป็นภาษาอาหรับอัชฮะดู
อัชฮะดู
อัลลา
อัลลา
อิลาฮะ
อิลาฮะ
อิลลัลลอฮ์
อิลลอฮ์
วะอัชฮะดู
วะฮัชฮะดู
อันนะ
อันนะ
มุฮัมมัดัร
มุฮัมมัดัน
รอซูลุลลอฮ์
รอซูลุลลอฮ์
อัลลอฮุอักบัร ตรงกลางครับ อัลลอฮฺอักบัร มาชาอัลลอฮ์นี่แต่หากว่าเกิดเสียชีวิตนะ ตอนนี้สะอาดบริสุทธิ์นะเหมือนเด็กที่เกิดใหม่ ท่านนี่สะอาดบริสุทธิ์แล้วนะ อายุเท่าไหร่ครับ
เจ็ดสี่ครับ
โอ้โหเกือบเกือบเท่าผมเนี่ยนะ
<laughs>
แสดงความดีใจด้วยครับ ALHAMDULILLAH ครับครับ
บารักัลลอฮ์
ใครที่รับอิสลามพี่น้องฮาดามามังกานะกอบละฮูเรื่องผ่านมาทั้งหมดที่เป็นความไม่ดีอัลลอฮ์ยกหมดเลยครับ ALHAMDULILLAH แสดงความดีใจด้วยครับ
ครับ
อับดุลลอฮ์
อับดุลลอฮ์
มาชาอัลลอฮ์อับดุลลอฮ์อับดุลลอฮ์ ALHAMDULILLAH อยู่แถวนี้แหละฮะ
ครับ
มาชาอัลลอฮ์ ALHAMDULILLAH ครับครับครับ ครับบทจบแล้วจบแล้วจบแล้ว ALHAMDULILLAH จับหน่อยจับหน่อย เอาเลยเอา